ครับก็สวัสดีครับกับไร่ธนาทิพย์นะครับ ในวันนี้นะครับก็ พามาดูนะครับก็คือ ต้นที่ผมทำการเปลี่ยนยอดไว้นะครับตั้งแต่ รุ่นแรกๆนะครับ ก็คือ4ปีที่แล้วนะครับตอนนี้เป็นตอเดิมนะครับตอนนี้อายุ10ปีตอนนั้น9ปีนะครับผมเปลี่ยนตอนอายุ9ปี ตอนนี้ก็เข้ามาอีก4ปีนะครับก็อยู่ประมาณสัก13ปี12 13ปีนะครับ จากตัวนี้เปลี่ยนมาอายุได้3ปีเข้าปีที่4นะครับ กับตอเดิมนะครับ ตอเดิมเนี่ยแผลตัดนะครับตัวนี้เป็นยอดใหม่นะครับที่เสียบเข้าไป แล้วก็เป็นยอดใหม่นะครับ ก็จะได้โกโก้ ประมาณไซส์นี้เลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับณตอนนี้นะครับก็บอกข่าวนะครับถึงผู้ปลูกโกโก้นะครับในโซนประจวบนะครับประจวบคีรีขันธ์ และก็แถวอำเภอบางพานบางสะพานใหญ่บางสะพานน้อย นะครับชัยราชนะครับลงไปถึงชุมพรนะครับ ถ้าใครที่ปลูกโกโก้ไปแล้วนะครับยังไม่มีที่ขายนะครับมีลูกแล้วยังไม่มีที่ขายอยากจะขายกับไร่ธนาทิพย์นะครับ โทรมาที่เบอร์ไร่ธนาทิพย์ได้นะครับยังรับซื้อนะครับยังรับซื้ออยู่นะครับ ก็รับซื้ออยู่นะครับ จะรับซื้อในวัน ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้ายังไงก็โทรมาสอบถาม ที่ไร่แล้วกันนะครับว่ารอบตัดวันไหนวันที่เท่าไหร่เสาร์อาทิตย์ที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะได้ตรงรอบกันนะครับณตอนนี้ปัจจุบันนะครับ ผมสามารถรองรับผลสดโกโก้ได้อาทิตย์ละ20ตันนะครับ ก็ใครมีนะครับก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาที่เบอร์ไร่ได้เลยนะครับที่ 0821415617 นะครับ แล้วก็ขอฝากอีก อันนึงนะครับสำหรับ ใครจะเข้าร่วมนะครับเป็นสมาชิก ของไร่ธนาทิพย์นะครับ ก็ เป็นลูกสวนนะครับหรือเข้าร่วมในกลุ่มของไร่ธนาทิพย์โดยตรงนะครับก็ ทักทายเข้ามานะครับแล้วก็ขอสมัครเข้ามาแต่ผมขอโซนใกล้เคียงนะครับในใกล้เคียงก่อนก็คือ ประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ ชุมพร นะครับในเขตนี้นะครับเพราะว่าเราก็จะมี หลายๆอย่างนะครับที่คุยกันแล้วก็มีทั้งเรื่องการอบรมเรื่อง ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการทำสวนโกโก้ การดูแลสวนโกโก้ แล้วก็การพัฒนาสายพันธุ์ การปรับปรุง ผลผลิตในแปลงนะครับ ตัวนี้ ทาง ไร่ธนาทิพย์จะเป็นคนให้ความรู้โดยตรงนะครับ กับ สมาชิก ที่อยู่กับเรานะครับ ว่า ต้องทำแบบไหนทำยังไง แล้วตลาดจะเป็นยังไง แล้วเรารับซื้อจริงหรือเปล่านะครับ เรารับซื้อจริงนะครับ ก็ เฉพาะในกลุ่มเรานะครับ ก็คือปีที่แล้วผมเปิดอบรมไปเมื่อพฤศจิกาปีที่แล้วไปรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณ 30 รายนะครับ ก็เริ่ม ลำดับแรกไปแล้วนะครับ ก็ใน หลายๆแปลงนะครับ เริ่มเปลี่ยนยอดไปแล้วก็สามารถติดลูก เริ่มติดลูกแล้ว ก็น่าจะได้เก็บอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับ สำหรับ ในกลุ่มของไร่ธนาทิพย์เองรุ่นแรกๆนะครับ นี้คือเปิดรุ่นที่2นะครับ ใครอยากจะมา อยู่ด้วยนะครับ กับไร่ธนาทิพย์ อยากจะทำโกโก้แบบไร่ธนาทิพย์ติดต่อเข้ามานะครับ แล้วก็ถ้า ใครอยากขายหรือมีคนปลูกไปแล้วไม่มีที่ขายนะครับ ในโซนประจวบในโซนใกล้เคียงผมนะครับ โทรเช็คมาได้เลยนะครับ ว่าตัดวันไหนนะครับ ตอนนี้ยังรับอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นข่าวนะครับ บอก กันนะครับ บอกต่อๆกันได้ครับผม วันนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับ แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ